อันนี้มันนอนได้ทุกคนเพราะว่าหินมันแผ่นใหญ่มากนะ เออ นี่ครับโคตรชิลอ่ะ นอนไปฟังเสียงน้ำไหลไปนะชิลจัดเลย เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดใหญ่นะครับผม ตอนนี้ทุกคนผมก็อยู่ในป่าละ แล้วก็อยู่ติดกับน้ำที่เป็นเหมือนเป็นน้ำจากป่าลงมาเป็นห้วยนะ เป็นลำธารสายเล็กๆไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ ผมจะเดินตามขอบขอบน้ำนี้ขึ้นไปนะ ผมจะไปตามหาผู้ทรงศีล ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านอยู่ไหน เพราะผมไป หาที่เก่าท่านแล้วตรงต้นไม้ที่ผมทำที่พักให้กับเล็กนะ ผมไม่เจอท่านทุกคน ผมเลยมาที่นี่เผื่อท่านจะอยู่แถวนี้ทุกคนนะ เพราะว่าท่านก็เคยบอกว่าท่าน เคยมานั่งสมาธิที่นี่อยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอท่านหรือเปล่า หรือว่าท่านจะมาที่นี่จริงหรือเปล่า ผมก็จะไปหาดูแล้วกันนะ ผมจะปรึกษาท่านเรื่องของดวงด้วยดี ว่าผมจะ ควรจะ ทำไงควรจะตามหานางหรือว่าปล่อยให้นางไปเจอ ยังไงนะไปตามยถากรรม ดีไหม ผมก็ยังลังเลทุกคนผมก็กังวลนะกลัวว่านางจะเป็นอันตรายหรือว่า เจอเรื่องร้ายๆอีก ซึ่งตอนนี้พ่อกับแม่นางก็ไม่ได้อยู่กับนางละ วันที่ผมไปหานางที่หมู่บ้านสายหมอกผมรู้รู้ข่าวรู้เรื่องจากวันที่คุณยายบอกมาผมก็เศร้านะ ผมจะไปต่อเรื่อยๆแล้วก็จะไป หาดูระหว่าง สายน้ำนี้ขึ้นไปว่าผู้ทรงศีลจะอยู่แถวนั้นหรือเปล่า <coughs> เดินไปก็กังวลไปนะ กลัวดวงฤดีจะเป็นอะไรไป โอเคทุกคนเดินทางกันดีกว่าทุกคนฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ทีนะครับผม ช่วยกันตามหา ดวงฤดีเอ้ยผู้ทรงศีลให้เจอนะ ผมไปกราบไหว้ท่านหน่อย ไป โอ้เส้นทางก็ออกจะรกๆหน่อยนะทุกคนนะ เดินยากนิดนึง แต่คิดว่า เดินได้เรื่อยๆ ตอนนี้คือเป้าหมายของผมคือต้องไปเจอ ผู้ทรงศีลก่อนนะ แต่ยังบอกไม่ถูกว่าผมจะเจอท่านหรือเปล่า ท่านอาจจะไม่อยู่ที่นี่ก็ได้ เหมือนผมเจอร่องรอยของการคุ้ย ดินจุดนี้นะ อาจเป็นพวกไก่ป่าหรือหมูป่าที่มาหากินแถวนี้ก็ได้ แต่ต้องระวังนะถ้าเป็นหมูป่าเนี่ยน่ากลัว โอ้ แปลกใจนะทุกคนตรงนี้น้ำมันดูไม่แห้งนะดูแบบมีเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ จากที่สูงลงมาที่ต่ำ เดี๋ยวผมจะนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ถึงไม่เจอท่านก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ถือว่าผมได้ออกมาเที่ยวป่าแล้วก็ทำความแบบให้ตัวเองสบายใจ ผมคิดว่าถ้าผมหมดหนทางหรือว่า มืดแปดด้านผมคงต้องปล่อยให้นางไปเจอ ชะตากรรมที่ต้องเกิดขึ้น ผมรู้ว่าพี่ เอฟ ซี หลายคนก็เป็นห่วงนางก็ คงอยากให้ผมตามหาเหมือนกันแต่ถ้ามันทำให้ผมต้องเดือดร้อนเกินไปหรือว่า ทำให้ผมต้องมาเสี่ยงชีวิต ผมต้องมีพ่อแม่ต้องที่ต้องดูแลนะผมคง ไม่อยากเสี่ยงชีวิตมากเกินไปนะ เพราะว่าผมไม่ไล่นางหรือไม่ทำให้นางเสียใจแต่นางออกไปเอง ก็คงต้องปล่อยไปตามนั้นนะถ้าเกิดแบบนั้นแล้วจริงๆถ้ามันจะเกินเยียวยา ผมก็ยังไม่ได้คุยกับเล็กนะเรื่องที่ จะออกไปหานางที่หมู่บ้าน ที่นางเคยอยู่อ่ะที่ผมเคยไปบ้านนางอ่ะเดี๋ยวผมต้องลองคุยกับเล็กทีเผื่อเล็กจะไป ผม จะไปดูที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านลับแลหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมมั่นใจว่ามันอาจจะไม่ใช่ แต่ทรงมันเหมือนนะเหมือนเป็นหมู่บ้านกลางป่า ซึ่งไม่มีใครอยู่เลยมีแค่ครอบครัวนางครอบครัวเดียว ผมไม่เจอใครอีกเลย ผมกล่าวว่าวันนี้ถ้าผมไม่เจอผู้ทรงศีลผมก็จะหาที่ทำเลสวยๆเหมาะๆนั่งพักผ่อนแล้วก็ อาจจะผูกเปลนอนสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาทุกคนนะ ผมต้องการความสบายใจ แล้วก็อยู่แบบไม่เครียดทุกคน โอ้ทุกคน ขอเคลียร์ ใบไม้ออกสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้น้ำไหลสะดวกนะจะไม่ขังแล้วก็ไม่เน่านะนี่ตรงนี้เจอปะ เริ่มขังปุ๊บมันเริ่มมีฟองเริ่มมี สิ่งสกปรก พร้อมที่ออกมันระบายเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้น้ำมันไม่ขัง ระบบนิเวศได้ดีๆนะทุกคน นี่เจอไหม มาละ เออใบไม้มันไป บังทางไหลน้ำอ่ะทุกคนดี เออเห็นไหมฟองที่มันกำลังจะเน่ามันก็จะไหลออกมาระบายดีขึ้น ช่วยกันครับพี่ เอฟ ซี เพราะว่าเราเข้าป่าเราก็ต้องการให้ธรรมชาติมันอยู่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคง หน้าผาสวยจัง เฮ้ยต้นมะม่วงเหรอ เหมือนมะม่วงเลยมันมีดอกด้วยทุกคนใช่ปะมะม่วงป่าปะ ฮะ มันเหมือนมะม่วงเลยทุกคน ตรงนี้ก็ตันนะทุกคน ผมขอระบายตรงนี้หน่อยนึง เมื่อกี้ผมเจอต้นมะม่วงป่าแล้วแต่มันอยู่บนหน้าผาที่ ผมคงขึ้นไปดูใกล้ไม่ได้นะอันตรายเกินไป ผมไม่ไม่เจอทางขึ้นด้วยอาจต้องปีนหน้าผาสถานเดียว ระบายนิดหน่อยนึงนะ ไม่ออกว่ะ จะเอาหินตรงนี้ออกทุกคน เพื่อให้มันระบายน้ำให้ดีขึ้นตรงนี้จะขังเยอะ นี่คนผมจัดการไปแล้ว เอาหินยกไปข้างๆเพราะมันก้อนใหญ่ขวางทางน้ำมากเกินไป ทำให้น้ำไหลไม่สะดวกนะผมเลยเปิดให้มันไหลง่ายๆคล่องๆอย่างนี้ก็จะระบายใสน้ำมันจะใสเพิ่มขึ้น โอเค ลงไปข้างหน้าต่อทุกคน สวยงามมาก ธรรมชาติที่แท้จริง อ๋อ โอ้ นี่สวยจัง โอ้มีสะพานข้ามด้วยเหรอทุกคน สวยเนี่ย โอ้ หักไหม ไม่น่าหักนะทุกคน อึ๊บ โอ้สวยมาก อืมธรรมชาติสุดๆ ไปดูข้างหน้ากันนะ โอ้โห ผมว่าต้นนี้มันที่มันล้มลงเป็นต้นนี้นี่เองนี่ ตอของมันที่มันยังไม่ล้มนะ นี่คือต้นที่มันล้มลงไป ว้าว สวยมาก ผมหาที่ สวยๆเก็บบรรยากาศ พี เอฟ ซี ดูดีกว่านะ ว้าว ธรรมชาติดีมากทุกคนดูดิ ใครชอบเรื่องธรรมชาติเรื่องความสวยงามนะผมว่าตรงนี้เหมาะมากเลย โอ้ ถึงว่าผู้ทรงศีลถึงเคยมานั่งสมาธิที่นี่นะ เพราะมันร่มรื่นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติสุดๆเลยอะ ตรงนี้นั่งสบายนะผมว่า ถ้าผมไม่ไปข้างหน้าต่อผมกะว่าจะนั่งแถวนี้ทุกคนนะนั่งพักแถวนี้แหละ เอาบรรยากาศแถวนี้แล้วกันนะทุกคนนะมานั่งชมวิวแล้วกันเอาเรามันแคมปิ้งนะพี่นะ ทุกคนดีบรรยากาศชิลมากนะ น่านอนมากนะทุกคน โอ้ ติดน้ำด้วยอ่ะ อากาศดีสุดๆเลยอ่ะ
ทุกคน เมื่อกี้เราไปดูข้างหน้ามานะ ฝั่งโน้นอ่ะ มีน้ำน้ำตกไหลมาเรื่อยๆทุกคนสวยมากแต่ว่าตรงนี้สวยกว่า มันดูเป็นธรรมชาติดูแบบอุดมสมบูรณ์ทุกคน สวยมากนะผมชอบมากๆเลย ผมสามารถพักผ่อนที่นี่ได้เลยทุกคนนะ วันนี้ก็ว่าถ้าไม่เจอผู้ทรงศีลผมก็จะนั่งพักที่นี่แหละแล้วก็ให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นบรรยากาศที่แบบ มาแคมปิ้งมาธรรมชาติแทนนะ โหอากาศดีมากๆเลยผมไม่โดนแดดเลยนะคนนะ ตรงนี้เป็นร่มไม้หมดเลยอะ ตรงนี้สามารถนอนได้เลยทุกคน เป็นแผ่นหินนอนได้เลยอะ บรรยากาศดีมากทุกคน ผมไป ให้เทียบที่ดูข้างบนนะว่ามันน่านอนแค่ไหน ที่ตรงนี้ ที่ตรงตรงตรงนี้ใช่ไหมมันนอนได้เลยอ่ะมันแผ่นหินเลยวะ ผมนอนริมน้ำสบายๆทุกคนนะช่วงนี้ไม่ต้องกลัวพวกน้ำป่าเพราะว่ามันมีฝนแล้ว ฝนหมดแล้วทุกคนนะ นอนสามารถนอนได้สบายๆเพราะว่าเสียงน้ำแบบไหลเชี่ยว ชิลๆอย่างนี้ผมชอบมากเลย ตรงนี้ก็สามารถนั่งพักได้นอนได้นะ สบายๆทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมลองหาทำเลแบบนั่งพักดีกว่า ไม่ไปแล้วทุกคนขอนั่งพักแล้วกันนะ ไม่ไปต่อละ ขอรีแลกซ์ตัวเองพักผ่อนให้ตัวเองมีแรง มีแรงเดินป่ามีแรงช่วยเหลือคนอื่นดีกว่า เนาะ พักผ่อนกันต่อทุกคนไป โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอนั่งพักตรงนี้แล้วกันนะ คิดว่าเป็น จุดที่โอเคแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ขอเอาแรงสักหน่อยแล้วจะค่อยเดินทางกลับแล้วกัน อ่ะตรงนี้นะทุกคนนะ ตรงนี้มันนอนได้ทุกคนเพราะว่าหินมันแผ่นใหญ่มากนะ โอ้สบายมาก เออ นี่ครับโคตรชิลอะ นอนไปฟังเสียงน้ำไหลไปนะชิลจัดเลย นอนจุ่มขาในน้ำก็ได้ทุกคน อ๋อ เฮ้ย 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 เฮ้ยใครวะ เฮ้ย ใคร เฮ้ย อะไรเนี่ยเว้ย เฮ้ย พี่ ทุกคนเห็นไหม ผมหลับไม่รู้เรื่องเลยอะ มาตอนไหนวะทุกคน ผมเปิดหน้ามาคือแบบ หน้าเขาน่ากลัวมากคนเข่าซี่เลยนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นใครอะพี่ เขาหายไปต่อหน้าตาผมนะทุกคนอยู่เขาหายไปต่อหน้าต่อตาเลยแล้วมาตอนไหนก็ไม่รู้ โอ้ทุกคนที่นี่ไม่ธรรมดาแล้วทุกคน ป่าท่านหมอทุกคน เนี่ย ผมนอนอยู่แล้วเขามาอย่างเงี้ยผมตกใจมาก มาตอนไหนวะ ทุกคน ช่วยบอกทีเขามาตอนไหน ผมงงมากนะตื่นมาทีอยู่ต่อหน้าผมทุกคนแล้วก็ผมก็ เห็นหน้าขาวๆแบบซีดๆเหมือนพวกศพเลยทุกคน ออกจากป่าที่นี่ก่อนทุกคนไป ไว้เจอกันทุกคนผมรู้คืออันนี้เกิดอะไรขึ้นตกใจมากทุกคนไป